โฟกัสถูกที่นะคะ ชีวิตจึงจะมีคำว่าปาฏิหาริย์อย่างเหลือเชื่อนะคะ ดังนั้นในเรื่องราวของพลังงานชีวิตเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่านะคะจิตใต้สำนึกพร้อมที่จะร่วมมือสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนา ดังนั้นสิ่งที่จิตสำนึกนะคะต้องโฟกัสก็คือจงคัดเลือกสิ่งที่ตนเองปรารถนาแท้จริงเท่านั้นค่ะ เมื่อรู้ว่าตนเองต้องการอะไรที่ชัดเจน คม ชัด และก็เคลียร์ จึงเกิดการโฟกัสนะคะในจุดที่ตนเองต้องการเท่านั้น ไม่ไปข้องแวะนะคะเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวล และเมื่อไหร่นะคะการโฟกัสของคุณเกิดออกดอกออกผลในเรื่องสภาวะที่ฝังลงไปเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้สิ่งนั้น